สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จิปาถะ channel ช่องเดิมเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะนินยังอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวเทศบาลเมืองอัมเดนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เทศบาลเมืองอัมเดนที่ว่านี้นะคะ ตั้งอยู่บนหุบเขาสูงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 โมงเย็นโดยประมาณตามเวลาท้องถิ่นของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีหมอกปกคลุมเต็มไปทั่วบริเวณเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตามนินมาเลยนะคะว่าหน้าตาเทศบาลเมืองอัมเดนเขาจะสวยสดงดงามมากแค่ไหนค่ะ ตามมาค่ะ ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเราเริ่มเห็นแสงแดดแบบรำไรรำไรมาแล้วนะคะ เป็นแสงสว่างมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ดูค่ะ สองข้างทางสวยสดงดงามมากค่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนินยืนอยู่บริเวณหมู่บ้านอัมเดลค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นด้านหลังของนินนะคะ เป็นทะเลหมอกค่ะ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วข้างบนค่ะตรงนี้ค่ะ เป็นภูเขาสูงนะคะท่านผู้ชม ซึ่งบรรยากาศนี่โอ้สุดยอดค่ะแล้วก็ เราสามารถสูดบรรยากาศได้เต็มปอดนะคะ แล้ววิวนี่จะบอกว่าหลักล้านเลยทีเดียวค่ะ
วันนี้ถือว่าโชคดีเอามากๆค่ะท่านผู้ชมค่ะที่เราได้เห็นทะเลหมอกนะคะ ปกติแล้วนะคะ ทะเลหมอกที่ท่านผู้ชมได้เห็นณขณะนี้นะคะ ปกติแล้วเขาจะเป็นทะเลสาบวาเลนเซ่หรือว่าทะเลสาบวาเรนนั่นเองค่ะ ท่านผู้ชมจะเห็นทะเลหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะสวยงามเอามากๆเลยค่ะ ถ้าปกติแล้วนะคะ ถ้าไม่มีทะเลหมอกนะคะ เบื้องล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบวาเลนเซ่ค่ะ หรือว่าทะเลสาบวาเรนนั่นเองค่ะท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะคะที่มาเยือนที่อัมเดนในช่วงฤดูหนาวนะคะท่านผู้ชมก็จะได้เห็นหิมะปกคลุมไปทั่วบริเวณเลยค่ะและนอกจากนี้แล้วนะคะก็จะมีสกีให้เล่นด้วยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็มีลานสเก็ตน้ำแข็งธรรมชาติที่มีไฟส่องสว่างให้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะและนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีกิจกรรมการเดินป่าในช่วงฤดูหนาวด้วยค่ะ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมท่านไหนที่ไม่ชอบความหนาวเย็นนะคะจะมาเยือนที่นี่ในช่วงฤดูร้อนนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายนะคะอย่างเช่นกระดานโต้คลื่นนะคะการดำน้ำนะคะหรือว่ากิจกรรมกลางแจ้งอย่างเช่นเทนนิสวีทาปากูนะคะหรือว่ากิจกรรมการตกปลาเป็นต้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดื่มด่ำธรรมชาติกันเต็มอิ่มแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนินก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเดินทางกลับบ้านกันค่ะถ้าท่านผู้ชมท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับคลิปใหม่ๆของจิปาถะ Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้จิปาถะ Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ